สิ่งที่คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกล ออกมาระบุว่าฝีของรัฐบาลกำลังจะแตกนั้น ผมก็ได้โต้ชี้แจงไปว่าฝียังรักษาหายได้ดีกว่ามะเร็งร้ายเนื้อร้ายในสมองของคนในพรรคก้าวไกลนะครับว่าเป็นมะเร็งร้ายที่กำลังคิดนะครับที่จะสร้างความ เสียหายหรือสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องปฏิเสธความจริงเพราะพี่น้องประชาชนรู้ดีว่าพรรคการเมืองไหนที่กำลังก้าวล่วงในการแก้ไขมาตรา 112 นะครับกำลังลงชื่อที่จะแก้กฎหมายมาตรา 112 ซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยรู้ทั้งแผ่นดินว่ากำลังเข้าไปเกี่ยวข้อง กับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร และก็นะครับการที่คุณณัฐชานะครับโฆษกพรรคก้าวไกลออกมาด่าว่าผมนะครับว่าเป็นสันดานเป็นสุนัขอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ถือสาหรอกครับเพราะเด็กเมื่อวันซืนอ่อนหัดภาษาทางการเมืองจะกล่าวหาว่าอะไรผมเนี่ยนะครับอย่าไปถือสาหาความนะครับเพราะสิ่งที่ผมยืนยันในการพูดผมนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่พี่น้องประชาชนรู้ดีทั้งประเทศนะครับคุณจะแก้ตัวคุณจะชี้แจงนะครับคุณจะแก้ต่างให้กับเลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์อย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ให้รู้ว่าการกระทำของพวกคุณการกระทำของพรรคก้าวไกลและการทำงานการกระทำตามคำสั่งของแกนนำกลุ่มก้าวหน้านะครับที่มีนายธนาธรนายปิยบุตรเป็นแกนนำหลักนะครับที่เสมือนหนึ่งเป็น คนที่ดูแลและก็กำหนดทิศทางของพรรคก้าวไกลนั้นประชาชนเขารู้นะครับว่ากำลังคิดอะไรทำอะไรให้ต่อสถาบันและทำอะไรให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองผมไม่อยากไปตอบโต้ไม่อยากที่จะไปด่าไปว่าหรือไปใช้วาทะนะครับอันหยาบคายเหมือนกับ คุณณัฐชานะครับก็แล้วแต่คุณณัฐชาจะกล่าวหาว่าอะไรผมก็ไม่ถือสาถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับถือว่าให้โอกาสและก็ถือว่านะครับไม่อยากที่จะไปตอบโต้ในคำภาษาที่นะครับหยาบคายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนไม่สมควรอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ